ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาแนะนำวิธีการนวดและก็การยืดนะคะสำหรับท่านที่เป็น ปวดนิ้วนิ้วล็อกนะคะจากการทำงานหรือว่าจากการใช้โทรศัพท์มือถือจากการ ทำกิจกรรมต่างๆแล้วมีอาการปวดมือนะคะ ก็คือวันนี้นะคะที่อยากทำคลิปนี้เพราะว่า วันนี้นะคะตั้งแต่เช้า จนถึงเที่ยงนะคะตอนนี้คือพักเที่ยงฟ้าพักเที่ยงนะคะ ก็เลยมาทำนะคะคือเจอคนไข้พร้อมกันสามคนนะคะสามคนมาด้วยอาการปวดนิ้วนะคะนิ้วล็อกนะคะ ก็คือ ส่วนมากที่ที่ซักประวัตินะคะก็คือจะเกิดจากการที่ใช้มือ หนักเยอะเกินไปในระยะเวลาที่แบบ นานด้วยนะคะแล้วก็ เจอทั้งสามคนเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะแล้วก็ น่าจะเป็นวัยผู้สูงอายุนะคะท่านหนึ่งเนี่ยหกสิบปีท่านหนึ่งท่านหนึ่งแปดสิบด้วยนะแปดสิบ แล้วก็มี อ่าเจ็ดสิบนะคะสามคนนะคะปวดนิ้วนิ้วล็อกนะคะปวดนิ้วล็อกบริเวณนิ้วโป้งนะอีกคนหนึ่งล็อกนิ้วกลางนะคะ แล้วก็จากการซักประวัติก็คือคุณแม่ท่านหนึ่งก็ไปตัดฟืนนะคะตัดฟืนคือลูกเอาไม้มาจากสวนแล้วแกก็ทำเป็นท่อนนะนะคะให้ไว้หุงต้มนะคะเขาตัดเป็นท่อนๆนะคะก็น่าจะโดนกระทบกระแทกนะคะคุณแม่ก็มีอาการปวดนิ้วมือนะคะ ทีนี้เวลาอยู่บ้านนะคะเวลาอยู่บ้านถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเรา ทำกิจกรรมแล้วมันปวดนิ้วนะคะปวดนิ้วขึ้นมาเราก็ต้องพักนะคะพัก เราต้องประเมินว่าเออมัน บางทีเราไม่เห็นว่ามันเป็นแผลข้างนอกอะเนาะแต่ว่ามันเป็นแผลข้างในนะคะ หลายคนมันเป็นแผลข้างในก่อนที่มันจะเกิดอาการนิ้วล็อกเนี่ยคือมันเป็นแผลก่อนนะคะพอมันเป็นแผลนะคะมันจะเกิดกระบวนการซ่อมแซมนะคะเดี๋ยวป้าจะแปะภาพไปตรงนี้ให้เกิดกระบวนการซ่อมแซมนะคะคือทุกนิ้วของเรามันจะมีเอ็นนะคะมีเอ็นมีเอ็นมีเอ็นนะคะแต่นิ้วโป้งนะคะ ไล่ลงมานะคะตามเห็นไหมเห็นไหมถ้าเรากลับแบบนี้เราจะเห็นตรงเอ็นตรงนี้ขึ้นใช่ไหม ถ้าใครผอมมากๆก็จะเห็นขึ้นเป็นลำเนี่ยในของป้าก็เริ่มก็เห็นเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเป็นเอ็นที่มันต่อขึ้นมากับนิ้วมือนะคะ อืมก็คือคือจากเอ็นตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆมัดนี้นะคะ อืมคือเราต้องพักการใช้งานนะคะเพราะว่ามันเกิดการบาดเจ็บข้างในเราจะรู้ได้ไงว่ามันบาดเจ็บก็คือหนึ่งนั่นแหละมันปวด มันปวดมันบวมมันอักเสบมันร้อนๆในมือเนี่ยนะคะเราต้องพัก แต่ว่าถ้าถ้าเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆๆวันนี้ค่ะมีตัวปลอกหุ้มนะคะแต่ละนิ้วปลอกหุ้มหุ้มเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความมั่นคงของนิ้วนะคะเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความมั่นคงเพราะว่ามันจะ อ่าเป็นปลอกช่วยยึดระหว่างเอ็นกับ กับเอ็นยาวๆเนี้ยนะ กับนิ้วให้มันอยู่ติดนะคะเป็น ชาติสั่นมาเนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามันเกิดการบาดเจ็บเจ็บบาดเจ็บและเสียดสีกันจะเกิดเป็นปมนะคะเกิดเป็นปม เป็นปมนะคะ พอเรา กำปุ๊บปมจากฝั่งนี้มันดีดขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้นึกออกไหม พอมันดีดขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้พอจะดึงขึ้นมันปมมันอยู่ตรงนี้ มันก็พยายามดันตัวเองลงมาตรงนี้ให้ได้นะคะมันก็เลยจะเกิดลักษณะ นี่แหละที่เขาเรียกว่านิ้วล็อกนะคะมันก็กว่าจะงัดขึ้นมันก็จะดังก๊อกขึ้นมา แล้วมันก็จะมาอยู่จุดเดิมนะคะพอลงใหม่มันก็มาอยู่ตรงนี้ใหม่ พอขึ้นใหม่มันก็ก๊อกอย่างนี้นะคะมันก็จะเจ็บนะคะทุกครั้งที่มันมันล็อกแล้วก็มันดีดขึ้นอ่ะมันจะเจ็บมากนะคะมันจะเจ็บมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันไปถึงขั้นนิ้วล็อกเลยนะคะทีนี้ถ้ามันเกิดนิ้วล็อกขึ้นมาถ้ามันเกิดนิ้วล็อกแล้วนะคะ เป้าหมายการทำกายภาพคืออะไรก็คือเราจะทำให้เอ็นตัวนี้มันหย่อนนะคะถามว่าไอ้ถ้ามันเกิดปมขึ้นแล้วมันหายไหมมันไม่หายนะคะมัน มันไม่หายนะคะแต่ว่าถ้าเราทำตัวเอ็นปลอกหุ้มเนี่ยมันหย่อนได้นะคะมันเคลื่อนไหวได้ปกติมากขึ้นนะคะ มันมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันก็เป็นเนื้อเยื่อของเรานะคะอันนี้คือเป้าหมายกายภาพนะแต่ทำยังไงก็ทำไม่หายทำไม่ดีขึ้นนะกายภาพก็จะปรึกษาคุณหมอกระดูกนะคะคุณหมอออถูนะเขาก็จะสะกิดนะคะ ก็จะตัดเอ็นปลอกหุ้มตัวนี้ออก นะคะแล้วมันก็จะ เคลื่อนไหวได้ปกติแต่ถามว่าจะแข็งแรงเท่าเดิมไหมก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าเดิมนะคะเพราะว่าไอ้ตัวปลอกมันหายไปแล้วนะคะ และแต่ข้อติดไหมเอยแต่นิ้วล็อกไหมไม่ล็อกแล้วนะคะแต่ต้องผ่าตัดนะ ทีนี้อันนี้ฟ้าจะมาสอนแนะนำวิธีการนวดคลายนะคะนวดคลาย ถ้ามีอาการปวดตึงๆปวดที่นิ้วมือนะคะแล้วก็ไม่มีอาการอักเสบบวมแดงร้อนนะคะ อ่าคือลักษณะของพังผืดอย่างหนึ่งที่คนไข้บอกแล้วก็ที่เป็นนะคะก็คือ เขาจะปวด เขาจะตึงมากในช่วงเช้านะคะตึงมากในช่วงเช้าเหมือนกับว่า นอนไปพอรู้สึกตัวตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยมันจะขยับยากมันจะตึงนะคะมันจะตึงเลยแล้วก็ตอนเช้าพอขยับนวดนวดคลายๆอ่าแช่น้ำร้อนแช่น้ำอุ่นหน่อยอ่าดีขึ้นสายๆอุณหภูมิสูงขึ้นขยับมากขึ้นดีขึ้นอันนี้เป็นลักษณะของ อ่ามันมีพังพังผืดนะคะมันมีพังผืดในมือเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าพังผืดเนี่ยพังผืดคืออะไรพังผืดคือ กระบวนการซ่อมแซมที่เกิดจากการบาดเจ็บ ที่อยู่ในบริเวณเนื้อเยื่อเขาเรียกพังผืดนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเขาเรียกอะไรก็เรียกแผลเป็น คล้ายๆกันนะคะ เกิดการบาดเจ็บแล้วเกิดกระบวนการซ่อมแซมนะคะ ก็เป็นเนื้อเยื่อเรานี่แหละ แต่ว่ามันหนาตัวมันตึงตัวขึ้นเฉยๆนะคะ แล้ววิธีวิธีการนวดนะคะ เราอาจจะใช้แบบยาหม่องน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อลดการเสียดสีเนาะ อันนี้ตอนเที่ยงไปกินข้าวแล้วนะคะ วันนี้แม่ห่อข้าวให้ กับปลาทู <laughs> ก็ตรงนี้นะคะ ทานิดเดียวพอนะ เพราะมันลื่นนะ ลูบไปสักก่อนนะคะลูบไปสักก่อน อันนี้ฟ้าทำใส่กล้องเนาะ จริงๆอ่ะต้องมีหมอนอย่างเงี้ยแล้วก็วางอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เอาเอาเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งได้ไหม นี่นะคะ โอ้ย ทำยังไงดีให้เป็นไกลๆโอเค ประมาณนี้นะ นะ เห็นไหมคะ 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 อันนี้คือทายาหมองแล้ว คือบอกแล้วว่ามัน มันเชื่อมกันนะคะ มันเชื่อมกันนะคะ วันนี้ปาก็นวดให้กับคุณคุณยายนะคะ ที่ ที่ล็อกที่บริเวณนิ้วโป้งนะคะ มันขยับยาก เพราะเวลากำมันกำได้ แต่แต่นิ้วแต่เขานิ้วนี้มันจะกำไม่ลง มันจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ ส่วนฝั่งนึงมันก็จะกำลงเนี่ยกำอย่างนี้ได้กำอย่างนี้ได้ แต่อันนี้มันจะกำไม่ลง พอจะกำปุ๊บมันมันจะติดเลยแข็ง แล้วพอจะกำลงมันก็จะปวดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฟ้าจะสาธิตท่าล็อกบริเวณนิ้วโป้งเนาะ เราก็จะนวดนะคะ นวด เราจะนวดตั้งแต่ ท่อนแขนด้วยนะคะ ท่อนแขนด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นมัดเดียวกันเนาะ กล้ามเนื้อเป็นอันเดียวกัน ถ้าถ้าเรากดตัวนี้แล้วเราขยับนิ้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันเป็นอันเดียวกันนะ ลองดูนะ อันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนวดอันนี้ให้มันคลายก่อนนะคะ นวดกี่รอบ ก็ประมาณ ห้าถึงสิบก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ เวลานวดนะคะ ใช้หน้ามือตัวนี้นะใช้หน้ามือ ไม่ใช้ตรงนี้นะ ไม่ใช้ตรงนี้จิก ใช้หน้ามือตัวนี้นะคะ ก็นวดอันนี้นะคะ กด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าใครที่ปวดนิ้วนะ มันจะสะเทือนไปหากันเลยนะคะ มันจะรู้สึกว่า อืม ใช่เลยนะคะ อืม รอบสอง อันนี้คือฟ้าทำสาธิตคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว เวลามันจะนานเกินไปเนาะ อันนี้นะสมมุติว่าได้ห้ารอบแล้วนะเอาท่านี้สมมติว่าได้ห้ารอบแล้ว กดค้างไว้ห้าวินาทีนะคะแต่เอาก็ได้ แต่ว่าให้มันหน่วงๆเน้นๆลงตรงกล้ามเนื้อหน่อยเนาะเพราะว่าเราอยากคลายเนาะ ถ้ามันปวดนิ้วโป้งอ่ะมันจะชัดเลยตรงหลังที่มันเป็นนิ้วโป้งนะคะแล้วก็มาที่นิ้วโป้งนะคะก็กด กดตรงนี้นะคะ กล้ามเนื้อนิ้วโป้งมันจะเยอะๆกว่าเพื่อนนะที่หนามัสเซิลนะคะ ก็จะกดตรงนี้ อันนี้นวดเอง ขยับ กดห้าวิเหมือนกัน โดนเหมือนกันนะคะเนี่ย หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้นะคะฝั่งนี้มันจะยากเนาะอันนี้คือปาทำให้เห็นชัดเฉยๆจริงๆเราทำฝั่งนี้ก็ได้นะคะฝั่งนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็ห้ารอบเหมือนกันห้าถึงสิบรอบนะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยนะ กดนี้นะ โอเคนี่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งละห้ารอบนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะอันต่อไป ได้แล้วเนาะกดคืนแล้วก็ ขอยาหมองอีกหน่อยแล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ ยืดนะคะยืดนิ้วโป้งนะคะยืดนิ้วโป้ง ยืดให้รู้สึกตึงมากไม่ให้รู้สึกเจ็บ แล้วยืดค้างไว้ประมาณ สิบห้าวิ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะผ่อน อ่ะสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะผ่อนสาม ยืดใหม่นะคะมันจะตึงมาถึงตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าจนกว่ามันจะรู้สึกคลายนะคะจนกว่าจะรู้สึกคลายเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือให้แช่น้ำอุ่นนะคะแช่น้ำอุ่น เช้าเย็นนะคะรอบละยี่สิบนาทีนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณที่สี่สิบเจ็ดองศาได้สี่สิบเจ็ดองศาแต่ว่าถ้าไม่มีตัวอุณหภูมิวัดเราก็กะเอาให้รู้สึกอุ่นจัดนะคะ อุ่นจัดนะคะ ไม่เอาร้อนเนาะไม่เอาร้อนโดยเฉพาะใครที่เป็นเบาหวานเนาะผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานต้องให้ลูกหลานดูด้วยนะคะแล้วก็ใช้พวก สมุนไพรมะกรูดนี้ก็ได้ค่ะ มะกรูดมันจะมีกลิ่นหอมเนาะเราก็ ฝึกบริหารนิ้วมือด้วยก็ได้นะคะ แล้วถ้าทำทุกวันทุกวันผังผืดมันคลายนะคะตัว พังผืดมันคลายตัวปอกเนี่ยมัน กว้างขึ้นมันขยับได้ง่ายขึ้นนะคะ มันก็อาการปวดอาการตึงต่างๆนะคะจะลดลงโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะที่อากาศเย็นแล้วแบบมันเขาเรียกอะไรอากาศเย็นแล้วมันตึงมากเนี่ยนะคะ ทำเลยนะคะตอนเช้านะอาการจะดีขึ้นนวดนะคะนวดตามลำกล้ามเนื้อแล้วก็นวดตรงบริเวณนิ้วแล้วก็ยืดนะคะจริงๆยืดอันนี้ก็ด้วยก็ได้นะอันนี้ยืดก็จะดีมากเลย แต่ก็กลัวคลิปมันยาวไม่ยาวไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันก็จะตึงทั้งท้องแขนนี่เลยนะ มันจะรู้สึกตึงมาหมดเลยนะ ก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะรู้สึกตึงเหมือนกันโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งก็คือ ทุกวันนี้นะคะก็คือเล่นมือถือเนาะก็คือจับอย่างนี้นะคะมันก็ทำให้ปวดนิ้วได้เหมือนกัน ก็ท่าพวกนี้ก็ ใช้ได้ด้วยกันได้นะคะ ยืดนิ้วนะคะยืดนิ้วยืดนิ้วโป้งยืดทั้งห้านิ้วนะคะ แขนเนี่ยจะสบายขึ้นเลยนะ แขนนี่จะสบายขึ้นเลย แขนก็เป็นอะไรที่ใช้งานเยอะนะคะ แล้วก็ คนที่นี่นะคะที่ฟ้าที่ฟ้าทำงานอยู่เนี่ยก็คือก็มีอาชีพอันนึงก็คือทอผ้าขายนะคะทอผ้าส่งเนาะ ทอผ้าที่เป็นผ้าซิ่นผ้านุ่งผ้าย้อมครามผ้าไหมผ้าหมี่พวกนี้นะคะก็คือ บางคนก็นั่งแบบตวัดแบบนี้อยู่ทั้งวันเนาะ แล้วก็มีมัดหมี่ด้วยนะคะ ก็จะต้องใช้นิ้วใช้มือเยอะนะคะก็จะมีปัญหานิ้วล็อกกันเยอะมากเลย นะคะ จริงๆทำไปเขาก็สบายไปด้วยนะเนี่ย <laughs> อืมนะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่เป็นนิ้วล็อกนะคะ อ่านิ้วล็อกเกิดจากการบาดเจ็บนะคะในฝ่ามือแล้วเกิดพังผืดนะคะแล้วก็มันทำให้การเคลื่อนไหวข้อต่อยากนะคะ หลักการก็คือทำให้ตัวปลอกหุ้มมันคลายทำให้พังผืดคลายทำให้เนื้อเยื่อลดการตึงตัวนะคะก็หนึ่งประคบอุ่นช่วยได้ประคบอุ่นแช่น้ำอุ่นนะคะนวดคลาย ใช้ยานวดร่วมด้วยใช้พิมเสนพวก น้ำมันได้นะคะเพื่อลดเพื่อมันเป็นสมุนไพรอะเนาะมันก็จะเพิ่มความการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ แล้วก็ นวดกล้ามเนื้อนะคะ ให้เลือดมาเลี้ยงให้มันคลายตัว แล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะคะ ด้วยการยืดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ เพิ่มความแข็งแรง ใช้ตัวมะกรูดหรือตัว บอลบีบ หรือตัวยางยืดดึงก็ได้นะคะ อาการดีขึ้นเราเราก็เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ ก็จะลด ปัญหาที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวละ สิบห้า นาทีนะคะฟ้าก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ